วันอังคารที่ 24 มกราคม 2023 ในพิธีบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ เราระลึกถึงนักบุญฟรานซิสเดอซาลส์ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ พระสันตะปาปาฟรานซิส ได้มีสมณลิขิตฉบับหนึ่ง ในโอกาสระลึกถึง นักบุญฟรานซิสเดอซาลมรณภาพเป็นเวลา 400 ปีพอดีนะครับ ท่านมรณภาพในวันที่ 28 ธันวาคม ปีคศ 1622 อายุ 55 ปี จึงพระสันตะปาจึงได้ ออกเรียกว่าสารพิเศษ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือมีชื่อหัวข้อว่า Totum Amoris Est ภาษาละตินนะครับ ซึ่งอยากจะแปลว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกี่ยวข้องกับความรักเท่านั้น มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเราดูเรื่องราวของฟรานซิสเดอซาลจะมีประวัติที่ ยืดยาวเหลือเชื่อทีเดียว แต่ว่าวันนี้พ่อจะพยายาม เอาเพียงแต่แบบอย่างที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับชีวิตของท่านมาก็แล้วกันนะครับ ท่าน เกิด ที่เรียกว่าปราสาท เดอซาลนะครับ ปราสาทเดอซาลในช่วงท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึงศตวรรษที่ 17 นะครับ เกิดใน เรียกว่าเป็นขุนนางที่มั่งคั่งครอบครัวที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียว แล้วก็บิดาของท่านเป็น เหมือนกับว่าขุนนาง เป็น วุฒิสภาเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียง ในเรียกว่าอาณาจักรซาวอยสมัยนั้นอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ยังมีความสัมพันธ์กันในประเทศยุโรปหลายประเทศทีเดียว ตัวฟรานซิสเดอซาลเองนั้นท่านก็ถือสองสัญชาติสามสัญชาติได้ซ้ำไป เป็นทั้งชาวสวิสเป็นชาวฝรั่งเศส แล้วก็เป็นอิตาเลียนด้วย นะครับ ท่าน ได้ ในวัยเด็กนั้น ท่านเป็นคนที่ฉลาด เรียนรู้เร็ว แต่ว่ามีความสุภาพอ่อนโยนมากทีเดียว แล้วก็พ่อแม่นั้นก็ใฝ่ฝันอย่างมากที่จะให้ฟรานซิสเดอซาลเติบโตขึ้น ได้กลายเป็นนักการเมือง ที่ยิ่งใหญ่ เป็นนักกฎหมายที่มีชื่อเสียงนี่เป็นความฝันของบิดามารดา แต่ว่าตัวฟรานซิสนั้นฟรานซิสเดอซาลนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบสวดภาวนา ตั้งแต่ เด็กตั้งแต่วัยเยาว์ และต่อมาก็ แม่ของตัวเองนั้นก็เป็นคนสอนคำสอนให้ สอนคำสอนพื้นฐานสอนคำสอนเรื่องพระตรีกภาพสอนคำสอนเรื่องสารพัดอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องคำสอนแต่ทีนี้บิดาของฟรานซิสนั้นก็เห็นแล้วล่ะแม่นี่รักลูกมากแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเหมือนกับ spoil ลูกหรือว่าตามใจลูกนั่นเองจึงไปจ้าง คุณพ่อบาทหลวงคนหนึ่งที่มีความเคร่งครัดในการสอนให้ดูแลฟรานซิส เดอซาลก็ได้เรียนจนเติบโตนะครับ และเมื่ออายุเพียง14ปีนั้นก็เข้ามหาวิทยาลัย ท่านไปเข้ามหาลัยที่ดังๆนะครับเช่น เข้ามหาลัยที่ปาดัวเข้ามหาลัยที่กรุงปารีส แล้วก็ได้เรียน เทววิทยาเรียนกฎหมายเรียนเกี่ยวกับการขีดการเขียน เรียนวิชาสำคัญปรัชญาเทววิทยาท่านได้เรียนเทววิทยาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ เก่งคนหนึ่งแต่ว่าแม้ว่าชีวิตของท่านจะ เผชิญกับความเรียกว่า ลำบากเคร่งครัดแต่ว่าท่านก็น้อมรับทุกอย่างเพราะเป็นคนสุภาพอ่อนโยนที่สุดความเชื่อก็ลึกซึ้งอย่างที่สุดนะครับ และต่อมาเมื่อกลับบ้านมาที่ ตระกูลของซาวอยที่อาณาจักรซาวอย บิดาของท่านก็ยังไม่รู้ภายในใจของฟรานซิสเดอซานนั้นท่านต้องการที่จะเป็น คุณพ่อบาทหลวง แต่ว่า บิดาของท่านก็เลยบอกนี่ฟรานซิสตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว ก็หาคู่ครองไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยากให้แต่งงานมีครอบครัว แต่ว่าฟรานซิสก็ตกใจนะครับเพราะว่าตอนที่เป็นหนุ่มนั้น พ่อตัวเองนี้ได้พยายามสอน ทุกอย่างทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ เช่นวันหนึ่งก็ได้ฝึกให้ไปเรียนฟันดาบขี่บนหลังม้า แต่ฟรานซิสเดอซานก็ตกม้าอยู่ตลอดเวลาตกม้าแต่ละครั้งนั้น ดาบที่อยู่ในฝักของท่านก็จะตกลงมา ทุกครั้งพอตกลงมาแล้วดาบตัวดาบจะปักลงไปส่วนฝักดาบนั้นจะมาพาดเป็นลักษณะกางเขน ฉะนั้นฟรานซิสเดอซานก็คิดตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเอ๊ะหรือว่านี่เป็นเครื่องหมายที่ พระเจ้าบอกว่าจะต้องให้มาเป็น นักบวชให้มาเป็น ถวายตัวแด่พระเจ้าเป็นผู้ที่ศาสนบริกรของพระเจ้าก็เป็นเครื่องหมายนี้ จึงกล้าที่คิดถึงเครื่องหมายต่างๆนี้จึงกล้าตอบกับบิดาไป บอกว่า ไม่ต้องการที่จะแต่งงาน แต่ว่าต้องการที่จะ เป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นบาทหลวง บิดานั้นตกใจรับไม่ได้นะครับบอกจะเป็นไปได้ยังไงแต่ที่สุดแล้วก็ไม่ได้ห้ามนะครับฟรานซิสเดอซานก็ได้รับการ บวชเป็นสมณะเป็นบาทหลวงโดยบิชอปของเจนีวา นั่นแหละท่านก็เลยได้ทำงาน ทีนี้ในช่วงนั้นในบรรยากาศ ช่วงศตวรรษที่ 16-17 นั้น สถานการณ์ของพระศาสนจักรเกิดความระส่ำระสายมากมีการแตกแยกในคณะนักบวชมีคน โจมตีคริสตศาสนาเนื่องจากเป็นการแบ่งแยกในยุคที่ ขัดแย้งระหว่างคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์นะครับเป็นช่วงที่แยกกันโดยเฉพาะที่สวิตเซอร์แลนด์นั้นพวกคาลวินิสต์อะไรต่างๆก็มีจำนวนดกดื่นที่ขัดแย้งกับศาสนจักรคาทอลิกนะครับแต่ว่ามีเขตหนึ่งเขาเรียกว่า เขตคองเบ ได้ ส่งบาทหลวงไปทีไรก็ถูกโจมตีที่ฝ่ายเกลียดศาสนา ก็ทำให้คุณพ่อบาทหลวงทำงานไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จฟรานซิสเดอซานได้ยินเรื่องนั้นก็บอกว่าตัวเองอยากจะ ไปที่นี่มากทีเดียว แล้วก็ มีหลายคนท้าทายบอกถ้าไปที่นี่ต้องถูกโจมตีอาจจะเสียชีวิตอย่างง่ายดายทีเดียวเพราะว่าเขาไม่ให้ความเคารพต่อเป็นบาทหลวงคาทอลิก แต่ฟรานซิสเดอซานก็มุ่งมั่นนะครับที่ จะไปที่นั่น แล้วพ่อแม่บิดามารดานั้นก็ห้าม แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ไปจนได้แล้วก็มีญาติคนหนึ่งมีลูกผู้พี่ผู้น้องคนหนึ่งที่ชื่อหลุยเดินทางไปด้วย เมื่อไปถึงที่นั่นก็เห็นว่าสถานการณ์ก็แปลกๆมีทหารมีอะไรคอยเฝ้าที่ที่พัก แล้วก็เลยสอบถามรู้ว่าเป็นที่ที่อันตรายมาก มีการถูกโจมตีบรรดาบาทหลวงถ้ามาทำงานที่นั่นเอาชีวิตไม่ค่อยจะรอดพันธกิจนั้นมักจะล้มเหลวนะครับแต่ก็ไม่ท่านก็ไม่ได้ย่อถอยท้อถอยนะครับท่านเขียนหนังสือไปเยี่ยมอภิบาล บรรดาประชาสัตบุรุษออกไปทีละเล็กทีละน้อย จนชนะใจสัตบุรุษนะครับแม้ว่าค่ำคืนนั้นจะหนาวเหน็บทีไรท่านก็ใช้เวลาในการขีดในการเขียนเรื่องการอภิบาลให้ประชาสัตบุรุษข้อกฎเกณฑ์การเจริญชีวิตอะไรท่านเขียนมากมายทีเดียวนะครับ และวันหนึ่งท่านก็ในค่ำคืนท่านเดินอยู่คนเดียว ก็ได้ยินเสียงอะไรที่แปลกๆพอหันไปดูมีฝูงสุนัขป่า กำลังจะโจมตีท่าน ท่านเลยวิ่งขึ้นต้นไม้เลยอยู่นอนบนต้นไม้ทั้งคืนด้วยความหนาวเหน็บจนกระทั่งรุ่งเช้ามีชาวนามาพบ ก็หลังจากนั้นก็เห็น แบบอย่างเห็นความศรัทธา เอาจริงเอาจังของฟรานซิสเดอซานนะครับ ก็จึงได้ค่อยๆทีละเล็กทีละน้อยประชาสัตบุรุษก็ค่อยๆกลับมา หาท่าน แล้ววันหนึ่งท่านก็กลับมาที่ พบบิชอปของตัวเองนะครับ แล้วก็บิชอปก็ ชื่นชมมากว่าทำพันธกิจนั้นประสบความสำเร็จ และบิชอปก็อายุมากแล้วก็จึงมีความใฝ่ฝันปรารถนาให้ฟรานซิสเดอซานนั้น ได้เป็นบิชอปเป็นผู้สืบตำแหน่งแทนแต่ฟรานซิสเดอซานก็ปฏิเสธนะครับแต่ในที่สุดแล้วก็น้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้เกิดขึ้นแบบนี้ และเคยได้รับการเรียกว่าสถาปนาให้เป็นบิชอปของ เจนีวา และท่านก็ทำหน้าที่อย่างดี และในระหว่างที่เทศสอนนั้นก็ได้เจอแม่ม่ายคนหนึ่ง นั่นก็คือชื่อเจนฟรานเซสเดอชองตาลนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันตั้งคณะนักบวชหญิงคณะหนึ่งก็คือคณะ แม่พระเสด็จเยี่ยม ในการถือพรตนะครับเป็นนักพรตที่มีชื่อเสียงอันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับชีวิตของฟรานซิสเดอซาลแล้วท่านก็ยังตั้งคณะนักบวชชายด้วยนะครับ เรียกว่า มีนักบวชหญิงนักบวชชายและที่สำคัญที่สุดอยู่ 2-3 ประการที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือ นักบุญจอห์นบอสโกนั้นได้ใช้เจตนารมณ์ ตามบิชอปฟรานซิสเดอซาลเจตนารมณ์ที่ท่านขีดท่านเขียนอะไรมากมาย มีความอ่อนโยนแล้วมีความสุภาพเจตนารมณ์ในการเจริญชีวิตคริสตชนต่างๆจึง คุณพ่อบอสโกจึงตั้งเป็นคณะนักบวชขึ้นมาเป็นสถาบันนักบวชที่เราเรียกว่าซาเลเซียนนั่นเองก็มาจากคำว่าเดอะซาล ซาเลสเนี่ยก็คือซาเลเซียนนั่นเองนะครับฉะนั้นความผูกพันระหว่างนักบวชสถาบัน คณะซาเลเซียนจึงผูกพันกับนักบุญฟรานซิสเดอซาลโดยตรงเลยนะครับ และ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่านักบุญฟรานซิสเดอซาลนั้นมีความเรียกว่ากระตือรือร้นในชีวิตนั้นมีแรงบันดาลใจมีไฟในการสอนคำสอนในการประกาศพระวรสารโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่พิการหูหนวก ท่านจึงเป็นคนริเริ่ม ที่จะใช้ภาษามือ ในการที่จะสอนคำสอนกับคนพิการ สมรรถภาพทางการได้ยินเสื่อมไปเนี่ยคือหูหนวกนั่นเอง ท่านจึงเป็นองค์ประถมภ์ ของ นักเขียนด้วยที่เป็นนักหนังสือพิมพ์นักข่าวฉะนั้นการสื่อสารมวลชนสื่อสารสังคมคาทอลิกนั้น ที่อยู่ทุกวันนี้ องค์อุปถัมภ์ก็คือฟรานซิสเดอซาลนะครับเป็นอุปถัมภ์ของบรรดานักข่าวบรรดานักหนังสือพิมพ์ และก็ ผู้ที่ใช้ภาษามือสำหรับคนหูหนวกนี่แหละครับก็คือประวัติสั้นๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับฟรานซิสเดอซาลนะครับในวันนี้เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า จาก จดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่10นะครับเราจะฟังทั้งหมดมี13บทแต่ว่าเราก็จะไปจบในประมาณต้นเดือน กุมภานะครับแต่วันนี้เรามาถึงบทที่10ซึ่งพ่อก็ได้เน้นย้ำพวกเราตลอดเวลาว่าผู้ที่เขียนจดหมายถึงฮีบรูนั้นก็คือต้องการเขียนให้ชาวยิวโดยเฉพาะ ที่เขากำลังลังเลใจอยากจะกลับไปถือลัทธิศาสนายูดาอิซึม อย่างเดิมไปติดใจกับเรื่องเก่าๆซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ เช่นเรื่องในพระธรรมเดิมทั้งหลายทั้งปวงเรื่อง พิธีกรรมเรื่อง บุคคลสำคัญตั้งแต่อับราฮัมโมเสสสารพัดอย่างแต่ว่าเรื่อง สมณะสูงสุดเรื่องเมลคีเซเดกเรื่องอะไรแต่ว่าผู้ที่เขียนอยากจะเน้นว่าณที่นี้เรามีพระเยซูคริสต์นั้น เหนือกว่าสิ่งอื่นใดๆอันนี้เป็นคำศัพท์ที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องจำว่าพระเยซูคริสต์นั้น เป็นพระผู้ไถ่ที่ประเสริฐสุดเหนือสิ่งใดๆทั้งสิ้นวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง กฎหมายใน พระธรรมเก่า แต่ว่าอยากจะมาเน้นพระธรรมใหม่ก็คือพระเยซูคริสต์นั้น เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าอย่างสูงสุดมากกว่า เราไม่ได้ลดค่าในพระธรรมเดิมนะครับพระธรรมเดิมนั้น ในการที่จะใช้กฎหมายใช้เครื่องบูชานั้นก็ทำให้พูดง่ายๆว่าระงับพระพิโรธของพระเจ้าได้ โดยใช้ สัตว์นะครับบรรดาสัตว์เนี่ยลูกแกะลูกแพะวัวเพศผู้มาเป็นเครื่องถวายบูชา เพื่อจะได้ลบล้างความผิดบาปของผู้ที่มีชีวิตอยู่ <coughs> ขณะเดียวกันในพระธรรมใหม่ก็อยากจะบอกเดียวแบบเดียวกัน เครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยที่สุดนั่นก็คือเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่ถวายบูชาโดยพระเยซูคริสต์ที่เป็นผู้บริสุทธิ์เพื่อ เราที่เป็นคนบาปทุกคนนะครับฉะนั้นการถวายบูชาของพระเยซูคริสต์นั้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นและตลอดกาลนิรันดรตลอดไปในพระคัมภีร์พูดถึงตลอดวันนี้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ก็เน้นอีกเรื่องกฎบัญญัติกฎหมายทั้งหลายนั้น ไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่ทำให้ตัวฉันเป็นคนชอบธรรม แต่กฎหมายนั้นจะต้องเป็นเครื่องมือเพื่อจะชี้นำว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ชอบธรรม ฉะนั้นวันนี้ใน จดหมายฮีบรูเพียงแต่อยากจะเตือนสติพวกเรานะครับว่า กฎหมายนั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เป็นเครื่องช่วยทำให้เรานำไปสู่ความชอบธรรมที่มีอยู่ในพระเจ้าอยู่แล้วเป็นเครื่องช่วยชีวิตเราแต่ผู้ที่ประเสริฐที่สุดนั้น ประทานกฎหมายก็คือกฎหมายแห่งความรักคือพระเจ้านั้นสลักกฎหมายที่สำคัญก็คือในหัวใจของเรา เราเวลาไปวัดเราเคยร้องเพลงว่าพระองค์ไม่ต้องการเครื่องประสงค์เครื่องบูชาใดๆไม่ต้องการ เครื่องเผาบูชาไม่ต้องการโคเพศผู้ไม่ต้องการแกะไม่ต้องการแพะไม่ต้องการหัวหมูไม่ต้องการอะไรที่เราคำสัญญาของเราจากภายนอกที่จะมาถวายเป็นเครื่องบูชาแต่พระองค์ต้องการ หัวใจของเราที่ซื่อตรงที่ภักดีที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าก็เพียงแค่นั้นเองนะครับ และในวันนี้พระวรสาร ก็ เห็นว่าพระเยซูคริสต์นั้นมีประชาชนทั่วสารทิศนั้นมาติดตามพระองค์ในการเทศสอนจนไม่มีที่ว่างหรือพระองค์ไม่มีโอกาสพักอาศัยเลยนะครับ พักทานอาหารเลย ในที่พักของพระองค์ก็จะลำบากแต่ว่า วันนี้มารดาของพระองค์นั้นได้มาพบแต่พระองค์มีคนตะโกนบอกนี่แม่ของพระองค์กำลังมาหากำลังมาพบ พระองค์ก็เลยตอบไปบอกว่า ใครคือแม่ของเราใครคือมารดาพระองค์ในประเด็นนี้พระองค์จึงบอกไปหันกลับไปยังพี่น้องทุกคนว่านี่แหละคือพี่น้องของเราทุกคนนี่คือครอบครัวเราบอกกับประชาชนว่าใครก็ตาม ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าทำตามเจตนารมณ์ของพระเจ้านั่นแหละก็คือครอบครัวของเราฉะนั้นด้วยเหตุนี้พระองค์อยากจะยกย่องพระแม่มารีพระมารดาของพระองค์มากกว่านะครับ เพราะว่าพระมารดานั้นตั้งแต่ทูตสวรรค์แจ้งข่าวก็น้อมรับทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าทุกประการฉะนั้นคนที่อยากจะยกย่องเชิดชูมารดาของตัวเองนั่นแหละพระองค์จึงประกาศให้ประชาชนได้รู้ว่าผู้ที่พระเจ้าพอพระทัยที่สุดนั้นก็คือผู้ที่ทำตามพระประสงค์ของพระองค์และวันนี้ก็ต้องเป็น ข้อคิดสำหรับชีวิตเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าในชีวิตแต่ละวันของเรานั้นเราจะมีเรื่องสารพัดอย่างเข้ามาในแต่ละวันแล้วเราก็ต้องเลือก เราต้องตัดสินใจ แล้วเราก็บางทีก็เอาตัวเองเป็นหลักเป็นที่ตั้งเราจึงไม่รู้ว่าอะไรคือพระประสงค์ของพระเจ้าฉะนั้นถ้าเรามีจิตใจเป็นกลาง เราต้องคิดว่าวันนี้เราตื่นนอนขึ้นมาเรามีอะไรที่จะต้องทำเราต้องเป็นคนรู้จักลำดับความสำคัญในสิ่งต่างๆในชีวิตนะครับแล้วเราก็จึงมาไล่เลียงว่า เราต้องสวดภาวนาขอพระจิตเป็นผู้ผลักดันเราให้เราน้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้าในแต่ละวันในแต่ละวันดุจดังที่ฟรานซิสเดอซาลนั้นท่านได้เจริญชีวิตแบบนี้และเราแม้เป็นบุคคลเล็กน้อยเป็นประชาสัตบุรุษของพระองค์เป็นศิษย์ของพระองค์เราก็ต้องเรียนรู้พระประสงค์ของพระเจ้าในแต่ละวันและนี่แหละเป็นเครื่องบูชาที่เราจะถวายแด่พระองค์พร้อมๆกันในเช้าวันนี้พ่อถวายบูชาขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาหลายต่อหลายคนเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถวายบูชาขอบคุณสำหรับดวงวิญญาณของฟรานซิสโกชอบมณีน้อยมาริยาประสานมณีน้อยและวิญญาณในไฟชำระนะครับและยังมี ผู้ที่มีพระคุณที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพ่อ สวดภาวนาเสมอสำหรับผู้ที่ทั้งคนหนุ่มคนสาวคนชราที่ ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้อาวุโสทั้งหลาย ที่ ต้องต่อสู้กับชีวิตต่างๆพ่อก็ภาวนาในบูชาขอบพระคุณให้มีกำลังใจในการเจริญชีวิต ก็ภาวนาขอกำลังใจจากพระเจ้าสำหรับ ย่าแอดนะครับเอื้อพันธ์ศรีเจริญที่กำลังเรียกว่าต้องได้รับการทดลองจากพระเจ้ามากมายภาวนาสำหรับสุขภาพของป้าแตมกัลยา แล้วก็สวดภาวนาสำหรับบุคคลต่างๆที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่ 24 มกราคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวนาสำหรับ พระคุณเจ้าพระคดีนันท์มีชัยกิจบุญชูที่วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดถือเราเรียกทางภาษาทางพุทธก็คือ วัน เรียกว่าครบรอบ มงคล วันที่เป็นมงคลที่วันเกิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ภาวนาก็มีคุณพ่อวิจิตรแสงหันก็เกิดวันนี้นะครับแล้วก็มีคุณพ่อบาทหลวงหลายคนก็เกิดวันที่ 24 มกราคมสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกราคมทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะในวันนี้ก็ ขอถวายบูชาขอบคุณคิดถึงบุคคลเหล่านี้ และภาวนาสำหรับเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงของพี่น้องทุกคนเลยนะครับขอพระเจ้าประทานพระพร อาเมน